สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวค่ะ เมื่อย ไหว้พระไปลงไปไหว้พระมาตะกี้นี่นะคะนั่งนั่ง เมื่อยเมื่อยนะคะ เมื่อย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 ใจด้วยนะคะ เมื่อยใจด้วย เมื่อยทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อยหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้ความคิดตอนนี้เมื่อยเมื่อยเมื่อยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี น้องหลานะคะ ทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อสวัสดี YouTube ด้วยนะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวค่ะนะคะ เอฟ ซี น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ขายบัตรนะคะกลุ่มปิดนะคะ อี พี เจ็ดค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะ กำลังขายบัตรกันอยู่เด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะขายบัตรกลุ่มปิดกัน อี พี เจ็ดนะคะ เอาได้เท่าไหร่ก็เอาเนาะนะคะ จะว่าจะบังคับ เอฟ ซี กับบ่ได้นะคะ เมื่อตัวเว้าไปนะคะ ว่าตัวประชาสัมพันธ์ตัวกันขายบัตรขายปีเนาะนะคะแล้วที่นี่นะคะ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ช่วยบ่ได้เนาะตอนนี้เพิ่นก็มีเรื่องที่ว่าต้องช่วยหลายๆอย่างเนาะเบื้องน้ำท่วมก็แล้วกันนะคะ เบื้องน้ำท่วมนะคะ เชียงรายเชียงใหม่พะเยานะคะ ตอนนี้ก็ภูเก็ตอีกแล้วนะคะทั้งภูเก็ตนะคะตั้งแต่ชุมพรไปรู้สึกว่ามีมีพายุนะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเขาก็ช่วยกันได้ทำที่ช่วยเนาะนะคะช่วยกันได้ทำที่ช่วยนะคะก็บ่ได้บังคับ เอฟ ซี นะคะ บางคนเขาก็บอกว่า อืม เอฟ ซี ก็จักจะไหลแล้วนะคะ เข้ามากันไม่จะขายบัตรขายบัตรว่าสันเดชเพิ่นเว้าเนาะเข้ามาช่องไหนช่องไหนก็มีจะขายบัตรขายบัตรเอานะคะ ในเมื่อเข้ามาแล้วตัวขายบัตรขายปีเนาะประชาสัมพันธ์ตัวกันเนาะนะคะเขาก็ต้องประชาสัมพันธ์ตัวกันเนาะนะคะที่ซื้อหรือบ่ซื้อมันก็อีกอย่างหนึ่งเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะก็อย่าไปว่ากันเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ เออนะคะ เข้าไปช่องไหนก็มีแต่ขายบัตรขายบัตรกันเนาะเสน่ห์จนไม่อยากจะเข้าแล้วว่าเสน่ห์โอ้ยอย่าว่าจังสันแม่นะ แต่ว่าพี่พ้อยว่า เอฟ ซี น้องหลาบ่ว่าค่ะนะคะ เอฟ ซี น้องน้องหลาบ่เว้านะคะบ่เว้าจังสันแน่นอนนะคะ เพราะว่าน่าจะบ่แม่น เอฟ ซี น้องหลานะคะอาจจะก็บ่ว่ากันดอกเนาะนะคะตอนสถานการณ์ตอนนี้นะคะน้ำท่วมเนาะนะคะเพราะน้ำท่วมแล้วน้ำลดแล้วมันก็จะบ่ดีได้ตอนนี้มีแต่เยียวยากันเนี่ยค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะ ผู้ใดที่อยู่ใกล้มูลนิธิไหนก็เข้าไปเด้อค่ะนะคะ ไปช่วยกันนิดๆน้อยๆก็ได้เนาะนะคะ ค่ะนะคะ ทั้งสปปลาวนะคะทั้งสปปลาวก็เดือดร้อนคือกันนะคะน้ำท่วมคือกันเนาะนะคะ ไทยก็น้ำท่วมคือกันนะคะ แต่ว่าพวกเขาก็บ่ทิ้งบ่ปะกันดอกค่ะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี น้องหลานะบ่ทิ้งบ่ปะนะคะ ไทยเพิ่นก็ช่วยอยู่นะคะ เพิ่นก็บอกว่าคนไทยช่วยแด้ประมาณนี้เนาะแล้วเพิ่นก็อ่า อ่าถ้าว่าสมมติว่าโต บริจาคนี่นะคะไม่มีหมายเลขบัญชีอยู่เด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะเบิ่งในโทรทัศน์นี่แหละนะคะแต่ว่าต้องเอาของจริงเท่านั้นนะคะพยายามอย่าเบิ่งแอบแฝงนะคะแต่แอบแฝงอย่าเอานะคะตัวต้องเอาของจริงเท่านั้นนะคะของพี่พลอยก็มีแล้วนะคะ พี่พลอยก็ตัวยนะคะก็จะตัวยนิดตัวยน้อยไม่ได้ตัวยหลายดอกนะคะแต่จะตัวยอยู่บ่อยๆเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะพี่พลอยก็จะตัวยพลอยนิสาจะตัวยอยู่บ่อยๆค่ะนะคะเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิโอนนะคะโอนนิดๆน้อยๆก็ไม่ได้โอนหลายดอกแต่ว่าจะตัวยอยู่บ่อยๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ พอโอนเงินไปแล้วนะคะเพิ่นก็ ไปซื้อของนะคะซื้อของมาแล้วนะคะก็มาช่วยกันแพ็กกันอย่างเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะก็ประมาณนี้เนาะนะคะพริกใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงประมาณนี้นะคะ ของที่จำเป็นเนาะนะคะตอนนี้นะคะอ่าพวกเขาก็ช่วยเหลือกันนะคะช่วยเหลือกันนะคะทั้งรัฐบาลเขาก็ช่วยนะคะช่วยกันอยู่นั่นแหละใจเย็นๆเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะพวกเขาก็ช่วยนะคะ <laughs> พูดผู้ใดอ่าผู้ใดอ่า <laughs> เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้านะคะ <laughs> เดี๋ยวเฝ้านะคะเพราะกำลังทำคลิปอยู่นะคะเดี๋ยวเฝ้าเด้อนะคะกำลังทำคลิปอยู่นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี เด้อนะคะที่บ่ทิ้งบ่ปากันนะคะมาเช้านี้พี่พลอยก็ขึ้นไลฟ์เนาะนะคะขึ้นไลฟ์ก็บ่ค่อยมี เอฟ ซี เท่าไหร่หรอกค่ะนะคะแต่ว่าจะมีจะค้นก็ต้องไล่ค่ะนะคะจะมีจะค้นก็ต้องขึ้นไลฟ์เพราะนิสาก็ต้องขึ้นไลฟ์นะคะจะมีจะค้นเพราะนิสาก็ต้องขึ้นไลฟ์นะคะ เอฟ ซี นะคะบ่ทิ้งบ่ปาน้องลาดอกนะคะนะคะก็ทุกคนต้องเข้าใจนะคะบางวงนะคะว่าคำนี้ออกมาเลยค่ะนะคะวงวงนะได้ทำไหนก็ทำนั่นเนาะเพิ่นก็จัดกลุ่มปิดคือกันนะคะได้ทำไหนก็ทำนั่นเนาะนะคะเฮ็ดจังไดได้แล้วเนาะนะคะตอนนี้มันมาตรงกับช่วงที่ว่าน้ำท่วมพอดีเนาะนะคะได้ทำไหนก็ทำนั้นเพิ่นก็เว้าดีดีเนาะนะคะเออนะคะเพราะเพราะฉะนั้นนะคะพวกเขาก็ต้องต้องคิดแบบเพิ่นเนาะนะคะพวกเขา เอฟ ซี น้องหลาก็ต้องคิดแบบเพิ่นเนาะนะคะว่าได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะคะ อี พี เจ็ดนะคะ อี พี เจ็ดของน้องหลานะคะได้เท่าไรก็เท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ได้รู้สึกว่า หนึ่งพันกว่าแล้วนะคะพันพันพันสี่สิบกว่าใบหรือห้าสิบใบเนี่ยหรือว่าเท่าไรนี่แหละนะคะหูว่าพันกว่าแล้วเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่แหละนะคะเขาก็ต้องเว้าไปในในแบบเดียวกันเนาะนะคะคนที่เดือดร้อนนะคะคนที่เดือดร้อนนะคะเดือดร้อนหลายเลยตอนนี้นะคะคือว่าทั้งภาคเหนือ ภาคใต้นะคะภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเดือดร้อนกันหมดนะคะตอนนี้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มปิดนะคะว่าได้เท่าใดก็เท่านั้นแหละนะคะ ถ้าตัวเว้าไปนะคะ เอฟ ซี เขาเขาซวยนะคะเขาซวยแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ซวยหน่อยนะคะเขาก็ไม่ได้ซวยหลายเนาะเขาก็ซวยเพราะกำลังศรัทธาเพราะว่าเขาก็ต้องซวยคนอื่นนำนะคะ เอฟ ซี นะคะค่ะจังใดก็ใจเย็นๆเด้อนะคะกลุ่มปิดนะคะได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นเนาะนะคะบ่ต้องอย่าไปอย่าไปเร่ง เอฟ ซี ค่ะนะคะอย่าไปเร่ง เอฟ ซี ว่าเออช่วยกันต้องได้เท่านั้นต้องได้เท่านี้นะคะอ่าบางครั้งนะคะพ่อที่สาไรนะคะเพราะเป็นยังบ่ได้สักใบเลยค่ะนะคะว่าบอกให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวตื่อบัตรตื่อปีอย่างเพิ่นก็ยังบ่บ่ตัวยเลยค่ะนะคะเพราะก็บ่ค่อยได้นะคะบ่ค่อยได้หรอกนะคะ แม้กระทั่งช่องลุงเต้เป็นช่องที่ว่าแบบเออลุงเต้เว้าเก่งนะคะช่องรักอยู่นะคะ ที่ว่าขายขายบัตรนะคะ ยังบ่ได้เลยค่ะ เอฟ ซี นะคะเขาเว้ากันแล้วนะคะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นค่อยๆไปนะคะค่อยๆเป็นค่อยไป เพราะว่าตอนนี้มันก็เหลืออีกหลายมือเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนั่นแหละนะคะแต่สิเฮ็ดจังไดนะคะ มันหัวใจมันหดหดหูค่ะนะคะ กินข้าวกับบ่แซ่บค่ะ เอฟ ซี นะคะ กินข้าวกับบ่แซ่บสงสารนะคะ สงสารคนที่โดนน้ำท่วมนะคะ สงสารคนที่โดนน้ำท่วมตาดำๆเนาะ อ่านักข่าวไปสัมภาษณ์นะคะ ว่าเออจะให้ตัวอีหยังได้อีหยังได้ให้เขาให้นักข่าวก็ห้องให้น้ำบัดนี้โอ้ยนะคะ เราพี่พ้อยสิเหลือบ่นะคะ พี่พ้อยกับเบิงเนาะพี่พ้อยกับน้ำตาซึมน้ำแล้วนะคะ สงสารนะคะซวยค่ะซวยนะคะพ้อยก็สิซวยอยู่นะคะซวยนี้ซวยน้อยพ้อยได้ซวยบ่หลายดอกพ้อยบ่เป็นคนรวยนะคะพ้อยกับคนจนนี่แหละแต่ว่าพ้อยกับซวยนะคะซวยกันเนาะนะคะ แต่ว่าอย่ามามาบังคับกันนะคะ ว่าต้องซวยจังสั่นจังซวยจังสี่ต้องซวยให้ได้จังสั่นให้ได้สิบ่ได้ค่ะนะคะอ่าแล้วแต่นะคะห้าสิบบาทคนก็ยังซวยเลยบางคนน่ะพอเห็นบางคนนะหิวน้ำไปขวดสองขวดนะคะขวดละเท่าใดเองน้ำนะเพิ่นก็ยังเอาไปมีจิตใจไปซวยเนาะนะคะพอเห็นนะคะย่างเอาน้ำไปซวยนะคะ เอาแล้วเอาไปช่วยคนเพิ่นก็ฮาบไว้นะคะฮาบไปมืดนะคะเดี๋ยวเพิ่นก็ไปแพ็คแพ็คแพ็คแบ่งกันแพ็คแพ็คได้มืดได้บุญมืดค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะเพราะเห็นน้ำใจคนไทยนะคะ คนไทยเป็นคนที่น้ำใจดีมากนะคะเพราะคนไทยบ่เห็นแก่ได้นะคะบ่เห็นแก่ได้นะคะ มีแต่ว่าตัวเหลือตัวเหลืออย่างเดียวนะคะ คนไทยนะคะ ที่ไหนที่ว่าบอกบริจาคช่วยเหลือช่วยช่วยกันหมดนะคะอ่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะนะคะ บางคนนะคะอย่าก็อย่าเห็นแก่ได้เนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ ต้องพึ่งพาอาศัยกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปผู้ใดก็ลำบากกันหมดนั่นแหละนะคะ แต่ว่าพวกเขาลำบากยิ่งกว่าโตโตต้องทำใจนะโตต้องทำใจให้ได้นะคะ ว่าเขาลำบากกว่าโตนะคะโตยังบ่เออเขาลำบากกว่าโตนะคะ เอาคำนี้เนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะ